สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ สิบเอ็ด รวมกลุ่ม ในคืนมืดมิดร่างสวีชิงราวกับเป็นแมวเดินตรงไปด้านหน้าทั้งปราดเปรียวและเงียบเชียบ มือของเขายกขึ้นมาปิดปากเป็นระยะฝืนสะกดอาการไอ หลายครั้งก่อนหน้านี้ยังไม่เท่าไรแต่ยิ่งสวีชิงเคลื่อนไหวยิ่งเขาสะกดเอาไว้หลายครั้งในปอดก็ค่อยๆรู้สึกเหมือนไฟเผาและทำให้สีหน้าเขายิ่งซีดขาว ยังดีที่ที่นี่ห่างจากที่พักเขาไม่ไกลและฐานที่มันเองก็ไม่ใหญ่มากนัก ดังนั้นเพียงไม่นานสวีชิงก็มองเห็นเรือนของหัวหน้าเหลย เขาไม่ได้เข้าไปทันทีแต่ยืนอยู่ด้านนอกสูดลมหายใจลึกพยายามทำให้ตัวเองเป็นปกติที่สุดจากนั้นจึงผ่อนความเร็วเดินเข้าไปอย่างไม่เร่งไม่ร้อน ผลักเปิดประตูเรือนไม้ไผ่สายตาสวีชิงกวาดตามองไปรอบๆเดินช้าๆเข้าไปในห้องเล็ก ชั่วขณะที่เข้าไปในห้องสวีชิงก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปไอสำลักเลือดสีดำสนิทออกมาเสียงหนึ่งตอนที่หกถึงพื้นมีเสียงชาๆออกมา เมื่อได้พ่นเลือดพิษสีหน้าของสวีชิงก็เปลี่ยนเป็นปกติจากที่ซีดขาวก่อนหน้านั่งหอบหายใจอยู่ตรงนั้นและขัดสมาธิเริ่มควบคุมลมหายใจ หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งเขาจึงลืมตาโพลงสีหน้าฟื้นฟูกลับมาหมดแล้ว เป็นพิษที่แรงเสียจริงสวีชิงงึมงำหมอกพิษสุดท้ายของเจ้าอ้วนมีความเป็นพิษอยู่สูงจริงๆแต่สถานการณ์ตอนนั้นถ้าหากสวีชิงหลบอีกฝ่ายจะต้องหนีไปแล้วตะโกนเรียกเป็นอันดับแรกดึงดูดความสนใจผู้คนเป็นแน่แล้วถ้าถึงตอนนั้นเรื่องคงจะยุ่งยากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้ทางตนเองแสดงอาการบาดเจ็บก็เกรงว่าจะหลอกเจ้าอ้วนที่ปลิ้นปล้อนคนนั้นไม่ได้ หลังจากที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกสะกดรอยการกระทำทั้งหมดก็มีแบบแผนขึ้นมีเพียงสิ่งเดียวที่คำนวณพลาดก็คือประเมินพลังของสวีชิงต่ำเกินไป ดังนั้นในช่วงเวลาสำคัญสวีชิงจึงเลือกเชื่อมั่นพลังการฟื้นฟูของผลึกวารีสีม่วงที่พกมาฝืนทะลวงหมอกพิษรีบสู้รีบจบสังหารอีกฝ่ายไปในคราวเดียว เวลานี้เมื่อดูแล้วตัวเลือกของเขาไม่ผิด การฟื้นฟูของผลึกวารีสีม่วงแข็งแกร่งกับการรุกล้ำของพิษจริงๆ ปอดเขาสั่นอยากจะไอตลอดการเดินทางอันที่จริงเป็นผลลัพธ์จากพลังการฟื้นฟู ในหมู่คนเก็บกวาดไม่มีใครธรรมดาเลยจริงๆดูถ้าเจ้าม้าคนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะข้าลงมือเฉียบขาดไม่ปล่อยโอกาสให้เขาได้ตอบโต้เกรงว่าคงจะพัวพันกันอยู่นานเป็นแน่ สวีชิงงึมงำในใจเริ่มสรุปจุดที่บกพร่องของตนเองครั้งนี้ ผ่านไปสักพักสวีชิงสูดหายใจลึกก้มหน้าลงมองถุงหนังของตนเองในดวงตาเผยความประหลาดใจออกมา เจ้าอ้วนที่เดินทางมาคนเดียวเป็นเพราะต้องการของอย่างหนึ่งของเจ้าม้า ดังนั้นเขาจึงเตรียมตัวออกล่าข้าคิดจะชิงเอาสิ่งของของเจ้าม้าในตัวข้าไป สวีชิงเปิดถุงหนังหยิบสิ่งของที่เป็นของเจ้าม้าทั้งหมดออกมารวมไปถึงเหรียญวิญญาณเหล่านั้นออกมาวางเรียงกันด้านหน้า สายตาสวีชิงกวาดมองสิ่งของเหล่านี้สังเกตทีละชิ้นอย่างละเอียด จนถึงชิ้นสุดท้ายเขาข้ามของชิ้นอื่นไปทั้งหมดแล้วมองไปยังก้อนเหล็กชิ้นนั้นคิ้วขมวดขึ้นดูไม่ค่อยแน่ใจ อันที่จริงสิ่งของของเจ้าม้าล้วนเป็นของธรรมดาทั้งสิ้นก็เหล็กชิ้นนี้เมื่อเทียบกับของชิ้นอื่นแล้วดูไม่ค่อยรู้ที่มาที่ไปหน่อยเท่านั้น เจ้านี่หรือแต่ดูแล้วก็ไม่มีส่วนใดที่ประหลาดเลยหรือว่าจะเป็นวัตถุดิบที่มีมูลค่ากัน สวีชิงคิดแล้วจัดการเก็บมันลงไปอย่างระมัดระวังเตรียมตัวว่าหลังจากนี้จะหาโอกาสค้นหาที่มาที่ไปของมันเสียหน่อย จากนั้นเขาก็หยิบถุงหนังของเจ้าอ้วนออกมาตรวจสอบเสียรอบหนึ่ง ด้านในไม่มีลูกกลอนขาวแต่มีเหรียญวิญญาณอยู่ไม่น้อยและยังมีขวดที่ดูเหมือนพิษอยู่อีกมากสวีชิงไม่รู้เรื่องวิชาพิษจึงไม่กล้าที่จะเปิดออกดู ท้ายสุดเขาก็หยิบอำพันที่เต็มไปด้วยรอยแตกออกมาย้อนนึกถึงท่าทางเจ้าอ้วนกำไว้แน่นก่อนจะตาย และของชิ้นนี้มันคืออะไรกันเหมือนว่าก่อนที่เจ้านั่นจะตายทำท่าจะบีบมันให้แตกสวีชิงสงสัยเขารู้สึกว่าตนเองขาดความรู้ที่เกี่ยวข้องพอขบคิดจบก็เก็บมันลงไป เมื่อจัดการเสร็จเขาก็หลับสองตาลงฝึกบำเพ็ญต่อ หลายวันมานี้สวีชิงพบว่าหลังจากที่ตนเองเขาสู่ระดับรวมปราณขั้นสองเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้เวลานอนมากเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วมันจะใช้เพียงแค่ประมาณหนึ่งชั่วยามกำลังวังชาก็ฟื้นฟูกลับมาหมด ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่เขาจึงจมอยู่กับการฝึกบำเพ็ญ และเพราะวันนี้เขาไม่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อสอดส่องจึงฝึกบำเพ็ญนานกว่าเดิมเสียหน่อยจนกระทั่งผ่านไปทั้งวันค่ำคืนเข้ามาเยือนอีกครั้งสวีชิงก็เหมือนจะสัมผัสได้ลืมตามองออกไปด้านนอกประตูเรือน ขณะที่เขามองไปตรงนั้นก็มีเสียงหัวหน้าเหลยส่งมา เด็กน้อยมาในเรือนหน่อย สวีชิงพอได้ยินก็ลุกขึ้นนั่งเดินออกไปเงียบๆมองเห็นหัวหน้าเหลยที่อยู่ในเรือน ในเรือนวางโต๊ะตัวใหญ่ไว้ตัวหนึ่งด้านบนมีอาหารกับสุราเล็กน้อยเก้าอี้ทั้งหมดหกตัวชามตะเกียบหกชุดหัวหน้าเหลยนั่งอยู่ในนั้นกวักมือมาทางสวีชิง กวาดตามองโต๊ะกับชามและตะเกียบผาดหนึ่งในใจสวีชิงก็เดาได้ก้าวเบาเข้าไปนั่งลงข้างๆหัวหน้าเหลย หลายวันนี้คุ้นเคยกับฐานที่มั่นแล้วหรือยังหัวหน้าเหลยมองไปด้านนอกเรือนเอ่ยขึ้นกับสวีชิงด้วยท่าทีเป็นกันเอง ใกล้เคียงแล้วสวีชิงตอบกลับสายตากวาดไปยังอาหารบนโต๊ะ บางทีอาจจะเพราะการฝึกบำเพ็ญทั้งวันหรือบางทีอาจจะเพราะกลิ่นอาหารช่างเย้าวนเพียงไม่นานท้องของสวีชิงก็ส่งเสียงโครกครากออกมา เมื่อหัวหน้าเหลยที่อยู่ข้างๆได้ยินก็หัวเราะ ไม่ต้องรีบรอพวกเขาก่อน คนของกลุ่มสายอัศนีหรือสวีชิงก่อนหน้านี้เดาได้บางส่วนแล้ว จึงถามขึ้นมาคำหนึ่ง ชายชราพยักหน้าขณะที่กำลังจะพูดก็เหมือนสัมผัสอะไรได้มองออกไปด้านนอกขณะเดียวกันในใจสวีชิงเองก็สัมผัสได้เช่นกันกว่าตามองออกไป นอกเรือนหัวถนนที่มืดมิดปรากฏเงาชายร่างใหญ่คนหนึ่ง ระดับความใหญ่โตล่ำสันของชายคนนี้มากกว่ากระทิงโฉดก่อนหน้าเสียอีก ร่างทั้งร่างราวกับเป็นภูเขาขนาดย่อมย่อมกล้ามเนื้อทั้งตัวปูดโปนมีพลังบีบคั้นคนอื่นได้สะพายโล่เหล็กกล้าขนาดยักย้ายมาด้วยใบหนึ่งในมือถือกระบองเขี้ยวหมาป่าที่สูงกว่าตัวสวีชิงเดินสาวเท้าก้าวใหญ่เข้ามา ทุกก้าวที่ย่ำลงส่งเสียงปึงปังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนถึงนอกประตูไม้ไผ่เมื่อผลักประตูเปิดร่างกายที่ใหญ่โตจนน่าตกตะลึงก็เหยียบย่ำเข้ามาในเรือน การปรากฏตัวของเขาทำให้ในเรือนเหมือนเล็กลงไปถนัดตาพลังที่ร่างอันใหญ่โตของเขานำมาก็ยิ่งแผ่ซ่านกว้างจนสวีชิงรู้สึกเหมือนตอนเผชิญหน้ากับอสูรกลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งในซากเมืองครั้งนั้นม่านตาหดเล็กลงมา หัวหน้าข้ากลับมาแล้ว ชายร่างใหญ่ฉีกยิ้มให้หัวหน้าเหลยส่งเสียงทึมๆออกมาเมื่อสายตาตกไปบนอาหารที่อยู่บนโต๊ะดวงตาก็เป็นประกายหลังจากสาวเท้าเดินเข้ามาก็ปลดโล่ลงวางไว้ข้างๆโยนกระบองเขี้ยวหมาป่าในมือลงบนพื้นส่งเสียงปึงปังดังลั่นออกมาสองครั้ง เมื่อจัดการตัวเองเสร็จเขาก็นั่งลงทันทีเสียงเก้าอี้ลั่นดังเปรี้ยน่าตกใจออกมาทันทีเหมือนแบกเอาไว้เต็มกลืนและตั้งแต่ต้นจนจบเขาก็ไม่มองสวีชิงเลยราวกับว่าไม่สนใจ หัวหน้าเหลยยิ้มยิ้มไม่พูดจาชายร่างใหญ่คนนั้นจ้องเขม็งไปที่อาหารก็ไม่ลงมือเช่นกันเฝ้ารออยู่เงียบๆส่วนสวีชิงเองก็มองไปยังโล่กับกระบองเขี้ยวหมาป่าบนพื้น ฟังจากเสียงเมื่อครู่เขาก็พิจารณาได้แล้วว่าน้ำหนักของของสองชิ้นนี้น่าจะหนักกว่าตัวเขามากเลย ผ่านไปไม่นานหัวถนนนอกประตูไม้ไผ่ก็ปรากฏเงาขึ้นอีกสองเงาท่ามกลางความเงียบสงบของด้านในเรือนหนึ่งหญิงหนึ่งชาย ผู้ชายเป็นชายหนุ่มสะพายธนูยาวไว้ขหนึ่งลำตัวสูงตั้งตรงใบหน้ามีแผลเป็นรูปกากบาทรอยหนึ่งเหมือนถูกคนบังคับให้สลักไว้ขณะที่กำลังตกตะลึงสายตาของเขาก็เฉียบแหลมเป็นพิเศษ ส่วนหญิงสาวคนนั้นดูเหมือนอายุสามสิบกว่าหน้าตาธรรมดาแต่รูปร่างที่อยู่ใต้ชุดหนังรัดรูปนั้นกลับร้อนแรงอย่างมากแผ่ซ่านความเย้ายวนแบบดั้งเดิมออกมา ทั้งสองคนเดินเข้ามาในเรือนไม้ไผ่หลังจากที่ทักทายกับหัวหน้าเหลยแล้วตอนที่นั่งลงบนเก้าอี้ชายหนุ่มที่สะพายธนูคนนั้นก็มองไปยังสวีชิงผาดหนึ่งเหมือนกำลังพิจารณา ส่วนหญิงสาวที่อยู่ข้างๆกลับมีสายตาอยากรู้อยากเห็นน้ำเสียงมีแววออดอ้อนเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม หัวหน้าทำไมพวกข้าออกไปแค่หนเดียวท่านก็มีเด็กน้อยเพิ่มมาคนหนึ่งแก่แล้วแต่ยังมีแรงนี่นาหัวหน้าอย่าบอกนะว่าครั้งนี้ที่เรียกพวกเรากลับมาก็เพราะจะบอกกับทุกคนว่าไปไข่ทิ้งไว้ข้างนอกโดยปิดบังพวกเราไว้ อายุไม่ได้นะชายร่างใหญ่เอ่ยเสียงทึม สวีชิงไม่พูดจาเท้าซ้ายกังออกเล็กน้อยทำให้กริดที่ผูกไว้ตรงขาล้วงออกมาได้ง่ายหน่อยเขารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสามคนที่เข้ามานี้ทุกคนล้วนทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งมหาศาล เทียบกับเจ้าอ้วนเมื่อวานนี้ก็ยังแข็งแกร่งกว่าระดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สะพายธนูคนนั้นกระทั่งให้ความรู้สึกราวกับมีเข็มจ่ออยู่ข้างหลังแกสวีชิงเลยทีเดียว ผีเถื่อนฝึกกายาขั้นสามพลังเทวแต่กำเนิดหัวหน้าเลยไม่ได้สนใจต่อปากต่อคำกับพวกเขามองไปทางสวีชิงชี้ไปยังชายร่างใหญ่ เขี้ยวหงรวมปราณขั้นสามสามารถสื่อสารกับสัตว์ร้ายได้สุนัขป่าที่เจ้ามองเห็นในฐานที่มั่นนี้ส่วนใหญ่เป็นหูเป็นตาให้กับนาง กางเขนรวมปราณขั้นสี่สมบูรณ์ระดับเดียวกันหาคู่มือด้วยได้ยากยิ่งหัวหน้าเลยแนะนำกับสวีชิงทีละคนจนจบจากนั้นจึงชี้ไปที่ตัวสวีชิงให้กับคนทั้งสาม เด็กน้อยฝึกกายาขั้นสอง จากการเอ่ยขึ้นของหัวหน้าเลยทั้งสามคนในกลุ่มก็ล้วนมีสีหน้าเคร่งขรึมกันไม่น้อยสวีชิงนั่งอยู่ข้างๆฟังอย่างตั้งใจ กินกันก่อนกินไปด้วยคุยไปด้วยกวาดตามองคนทั้งสี่หัวหน้าเลยเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ จากนั้นก็คีบเนื้อชิ้นเล็กขึ้นมาแล้วเอาเข้าปาก ครั้งนี้ที่เรียกพวกเจ้ากลับมาก่อนเป็นเพราะการเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ผลิของปีนี้มาถึงก่อนกำหนดหัวหน้าฐานมอบหมายภารกิจมาชิ้นหนึ่งนอกเหนือจากราคาเก็บเกี่ยวของหญ้าเจ็ดใบแล้วกลุ่มที่หามาได้มากที่สุดจะมอบลูกกลอนล้างธุลีที่มีคุณสมบัติมากกว่าลูกกลอนขาวให้อีกสามเม็ด สถานที่ที่พวกเราเก็บไว้เป็นความลับในพื้นที่ต้องห้ามสามารถไปเก็บเกี่ยวล่วงหน้าได้แล้ว ความเห็นของพวกเจ้าล่ะเมื่อคำพูดของหัวหน้าเลยออกมาสายตาของพวกผีเถื่อนทั้งสามคนก็มีความคมกริบขึ้นหลังจากมองหน้ากันก็ต่างพยักหน้า สวีชิงไม่เคยได้ยินชื่อลูกกลอนล้างธุลีแต่จากในคำพูดของหัวหน้าเลยก็ชัดเจนมากว่าลูกกลอนนี้มีคุณสมบัติที่ดีกว่าลูกกลอนขาว ในเมื่อพวกเจ้าเห็นด้วยเช่นนั้นก็เตรียมตัวกันเถอะพื้นที่ต้องห้ามครั้งนี้เด็กน้อยจะติดตามไปด้วยหัวหน้าเลยเอ่ยขึ้นช่ำช้า เขาเนี่ยนะผีเถื่อนทั้งสามคนมองไปทางสวีชิง ทางกางเขนขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย หัวหน้าฝึกกยาขั้นสองอ่อนแอเกินไปนอกเหนือจากทำภารกิจให้สำเร็จหากพวกเรายังต้องคอยดูแลเขาอีกล่ะก็มันยากอยู่นะ ใครก็ต้องมีครั้งแรกกันทั้งนั้นหัวหน้าเลยกวาดตามองกางเขนจากนั้นจึงมองไปทางสวีชิง เด็กน้อยเจ้าตัดสินใจเอาเอง ข้าทำได้สวีชิงพยักหน้า ในกระเป๋าเขายังมีลูกกลอนขาวอีกห้าเม็ดไม่ได้ต้องการลูกกลอนล้างธุลีมากนักแต่เขาเข้าใจว่าการใช้ชีวิตในฐานที่มั่นคนเก็บกวาดไม่ว่าจะช้าเร็วก็ต้องเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามอยู่ดีแล้วถ้าเป็นเช่นนี้การได้ร่วมเดินทางไปกับกลุ่มที่มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมจะต้องได้เรียนรู้มากขึ้นแน่นอน กางเขนนิ่งงันไม่พูดอะไรอีก พวกเจ้ากินเสร็จแล้วก็แยกย้ายเถอะพรุ่งนี้เช้ามาร่วมกันที่นี่แล้วพวกเราจะออกเดินทางกัน หัวหน้าเลยพูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้อง สวีชิงเองก็แทงเนื้อชิ้นใหญ่กลืนลงไปแล้วมองไปยังคนทั้งสามจากนั้นก็รีบสาวเท้ากลับไปที่ห้องเขาไม่อยากอยู่ที่นั่นนานสำหรับคนแปลกหน้าและสวีชิงยังคงระแวดระวังอยู่เสมอ หนึ่งคืนที่เงียบงันสิ่งที่สวีชิงเตรียมตัวไปทำงานมีไม่มากนัก เพราะความเคยชินของเขาทำให้สามารถลงมือได้อย่างรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพอถึงเช้าวันถัดมาพวกเขาทั้งห้าคนก็เดินออกมาจากในฐานที่มั่นภายใต้การนำของหัวหน้าเหลย ท้องฟ้าสีครามแสงตะวันส่องจ้า บนท้องฟ้ามีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินวนรอบฐานที่มั่นราวกับกำลังจับตามองและเงาร่างของพวกเขาก็ดึงดูดเอาสายตาของคนเก็บกวาดที่อยู่รอบๆเหมือนว่าเป็นเพราะร่างกายที่ใหญ่โตผิดปกติของผีเถื่อนร่วมกับความสะโอดสะอมของเขี้ยวหงขนาดในขบวนรถที่จอดอยู่ที่นี่เมื่อหลายวันก่อนหน้าก็ยังมีคนมองมาทางพวกเขา ส่วนด้านนอกขบวนรถคนเก็บกวาดจัดขบวนกันอย่างน่าแปลกตาหาได้ยากอยู่ทางนั้นมีมากกว่าราวกับกำลังเฝ้ารอ เมื่อวานสวีชิงไม่ได้ออกมาข้างนอกทั้งวันไม่รู้ว่าที่นั่นเกิดเรื่องอะไรขึ้นขณะที่สายตากวาดออกไปเขี้ยวหงที่อยู่ข้างๆก็เอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม เมื่อคืนข้าได้ยินคนคุยกันว่าขบวนรถนี้มาจากผืนอินทนินด้านในเหมือนจะมีคนที่มีวิชาแพทย์สูงส่งอยู่ด้วยนะเมื่อวานจัดการรักษาขาของตาเฒ่าชีกอเจ้าหมาในขาเป๋คนนั้นจนหายดีก็เลยมีคนมากมายมาเข้าแถวเพื่อรักษากัน หมอคนนี้คงได้เงินไม่น้อยเลยผีเถื่อนพอได้ยินก็เอ่ยเสียงทึมด้วยความอิจฉา สวีชิงเองก็อิจฉามองไกลออกไปผาดหนึ่งแล้วเบนสายตากลับมาอย่างรวดเร็วจู่ๆตาของเขาแข็งค้างขึ้นมาเล็กน้อย ไม่ใช่แค่เขาผีเถื่อนกับเขี้ยวหงเองก็มีดวงตาที่เฉียบคมขึ้นทันทีมีเพียงกางเขนกับหัวหน้าเลยที่สีหน้ายังคงปกติแต่พอสังเกตอย่างละเอียดก็จะมองเห็นความเย็นเยียบในดวงตาของพวกเขา เพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งด้านหน้าของพวกเขากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกำลังรวมตัวสมาชิกอยู่ตรงนั้น กลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนมีทั้งชายและหญิงบนตัวทุกคนล้วนมีเจตนาโหดเหี้ยมแฝงอยู่ โดยเฉพาะชายชราคนหนึ่งด้านในที่ถูกคนทั้งกลุ่มติดตามเหมือนกับหัวหน้าเหลย ผมเขากระเซาะกระเซิงดวงตามีความกระหายเลือดตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนศพของสุนัขป่าตัวหนึ่งขณะที่กินเนื้อขาสดๆนั้นก็ส่งเสียงพูดคุยที่เย็นเยียบออกมา ไปลากตัวเจ้าขยะไอ้ม้ากับไอ้อ้วนทั้งสองตัวนั่นออกมาเสียเวลาออกเดินทางยังกล้ามาสายอีกพวกเขาเหนื่อยกับชีวิตแล้วกระมัง กลุ่มเงาโลหิตนั่นเอง ชายชราที่กินเนื้อสดคนนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มเงาโลหิตนี้ คลื่นพลังวิญญาณที่กำเริบเสบสารไม่เกรงกลัวใครแผ่ออกมาจากทั้งตัวทำให้สวีชิงที่ได้ยินคำพูดนี้หรี่ตาลงเล็กน้อยเพื่อปิดบังความคมกริบในสายตา ส่วนเขี้ยวหงหลังจากที่มองเห็นเนื้อในมือของหัวหน้ากลุ่มเงาโลหิตรวมไปถึงศพสุนัขที่อยู่ข้างล่างความโกรธแค้นกับจิตสังหารก็แผ่ซ่านออกมาอย่างรุนแรงในพริบตานั่นเป็นสุนัขของนาง และขณะเดียวกันกลุ่มเงาโลหิตเองก็เห็นกลุ่มของหัวหน้าเหลยด้วยชายชราที่นั่งอยู่บนศพสุนัขสยยิ้มแลบลิ้นเลียมองมาทางเขี้ยวหง สาวน้อยสุนัขที่เจ้าเลี้ยงรสชาติใช้ได้เลยไม่รู้ว่าเนื้อบนตัวเจ้ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก